สวัสดีค่ะพี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาพามากินหมากส้มแสหรือว่าบักเมาค่ะ พุ่นพี่น้อง ต้นหนึ่งแหม กำลังเป็นแต่ยังบ่สุกดอกค่ะ แต่กำลังกินส้มดี ดกปานหยังพี่น้อง ต้นเดียวดิค่ะ พู้นอ้อมต้น แต่มันสูงโพดซุมนั้นค่ะ สูงคักสูงแน่ซุมนั้น ก็บ่สูงหลายดอกพี่น้อง กินได้ค่ะ อ้อมต้น ต้นเนาะพี่น้อง ดกคักดกแน่ ดกอีหลียามย่าง ต้นเดียวนี่นะพี่น้อง ต้นเดียว ต้นเดียว ดกปานหยังอยู่เทิงพุ้นก็ได้ น้องอยู่งา ดกคักดกแน่ อันนี้ต่ำๆ ค่ะ บ้านลุง บ้านป้าค่ะ หลายปานหยังพี่น้องเอ้ย เนี่ยต้นพี่น้อง ต้นเดียว พุ้นค่ะ เทิงๆ ดกทุกงา ดกทุกงา ต้นเดียว ทั้งลม ลุงเราก็เลี้ยงไก่ บรรยากาศดีมากค่ะ ยังบ่สุกคัก ยังบ่แดง แต่คันสุกนี่หวานหวานพี่น้อง คันสุกนี่หวานคัก อ้อมต้นน้อง ต้น เป็นไปเบิดเลยค่ะ เป็นไปเบิดทุกงา รุ่นนี้จะหวานละพี่น้อง รุ่นนี้จะหวานละ หวานคักค่ะ พี่น้องเก็บเอาบัดนี้ เก็บเอาไปกินอยู่บ้านค่ะ กินอยู่นี่บ่ได้ ไก่จะตื่น ไก่จะตื่นค่ะ ไก่จะตื่น ไก่จะฮ้อง เก็บจักบาทกันค่ะ ใกล้จะตื่นละ มาค่ะเพิ่นน่ะ พี่น้อง เก็บมาแต่ต้นเรียบร้อยแล้วค่ะ มากินอยู่บ้านค่ะ มดกะกัดหลาย มาแซ่บๆ ค่ะ แจ่วปลาร้าเฮาค่ะ แจ่วปลาร้าขุ่นๆ โอ้ย ปานนั้นมดยังนำมาอยู่พี่น้องเอ้ย เต็มเลยค่ะ สดๆ จากต้นเลยค่ะ ใบเต็มอยู่ มาพี่น้อง จวดจวด จวดจวดค่ะ น้ำปลาร้าเฮา ยังบ่ได้กินส้มแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวน้ำปลาร้าเหนียวๆ ค่ะ ซี่โครงใหญ่ๆ พี่น้อง อ่ะ อันนี้ค่อยเข้าปากลม ตัวแก้วค่ะ โลนเบิดไปล้างพี่น้อง ไปล้างโลนเบิด นี่พี่น้อง อันนี้เฮาจะเด็ดก่อน เพราะว่ามันใหญ่โพด มันเข้าปากบ่หลมค่ะ เข้าปากบ่หลมพี่น้อง ผู้ใดมักส้ม แซ่บๆ ค่ะ คันสุกมันสิบ่ส้มพี่น้อง หน่วยใดแดงๆ ซ้ำๆ สิ หน่วยใดสิมันจะหวาน หวาน นี่เด้อ ส้มเป็นส้มบัดเนี่ยพี่น้อง ส้มเป็นส้ม ส้มเป็นส้มพี่น้องเอ้ย แซ่บ ส้มก็แซ่บ ส้มก็ของมักเนาะค่ะ กินเบิดซ้ำนี่พอแฮง พี่น้องเอ้ย คันกินเบิดซ้ำ ส้มเป็นส้ม พี่น้อง ส้มเป็นส้ม สุดยอดเลย ทั้งส้มทั้งแซ่บ ส้มเป็นส้ม แซ่บเป็นแซ่บ ส้มเป็นส้ม แซ่บเป็นแซ่บพี่น้อง คลิปนี้ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้อีสานหาแนวกินนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บเป็นแซ่บ ส้มเป็นส้มบัดนี้ค่ะ สู้ต่อ ไปแล้วค่ะ